Be strong.
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Amulet พระเครื่อง เชื่อหรือไม่ครับว่าตัวต่อซึ่งเป็นแมลงตัวน้อยที่มีอันตรายกับมนุษย์ ก็ถือว่าเป็นสัตว์มงคลที่ผู้คนนิยมบูชาติดตัวไว้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยทีเดียวครับ และทำไมผู้คนจึงนิยมบูชาตัวต่อ วันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอให้ฟังครับ ตัวต่อที่คนไทยนิยมบูชานั้นเป็นเครื่องรางของขลัง เรียกว่าต่อเงินต่อทอง หรือบางที่อาจจะเรียกว่าพญาต่อ ซึ่งตัวต่อนั้นนะครับเป็นสัญลักษณ์แห่งโชคลาภ เพราะต่อมีความขยันขันแข็งในการทำงาน โดยสังเกตได้จากการสร้างรังของพวกมัน นอกจากนั้นครับยังมีความขยันที่มาพร้อมกับความเฉลียวฉลาดอีกด้วย เพราะรังของต่อจะสร้างเป็นรูปหกเหลี่ยม ซึ่งในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยถือว่ารูปทรงนี้สามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่ได้สูงสุด ทั้งยังมีความแข็งแรงมาก รังของต่อนั้นนะครับจะแบ่งออกเป็นหลายชั้น คนโบราณเชื่อว่าถ้าหากต่อมาสร้างรังที่บ้าน ห้ามไล่หรือทำลายโดยเด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้เกิดความหายนะ ซึ่งต่อนั้นเป็นแมลงที่นำโชคและขยันทำงาน สิ่งที่ควรทำคือจุดธูปเทียนบูชารวมทั้งดอกไม้ เพื่อความเป็นสิริมงคลของคนในบ้านครับ และในทางไสยศาสตร์เนี่ยยังมีวิชาบริกรรมคาถาเสกต่อแตน เพื่อเป็นพยนต์ในการปกป้องคุ้มภัยและทำลายศัตรูผู้คิดร้าย อีกทั้งยังสามารถไล่ภูตผีปีศาจที่เข้ามารุกรานได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าตัวต่อให้คุณในด้านอเนกอนันต์เป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว ในด้านของเครื่องรางของขลังนั้นครับ ต่อเงินต่อทองเป็นวัตถุมงคลที่จะเสริมสิริมงคลในด้านการค้าขายดี มีโชคลาภ มีเงินทองและข้าวของ อีกทั้งยังช่วยดลบันดาลสิ่งที่เราปรารถนา ซึ่งถ้าหากว่าผู้บูชานั้นได้ทำบุญทำกุศลเอาไว้ สิ่งที่ขอก็จะให้ผลสำเร็จดั่งใจหวังอย่างแน่นอนครับ ต่อเงินต่อทองนั้นยังให้ความหมายว่าต่อกันไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งจะทำให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวย คนที่อยากมีเงินมีทองก็จะได้ต่อเงินต่อทองไปเรื่อยๆ ซึ่งต่อเงินต่อทองนี้จะทำหน้าที่ทำให้เงินทองไหลมาเทมามากมาย อีกทั้งยังส่งเสริมให้อยู่เย็นเป็นสุข ยังส่งเสริมในเรื่องของความสำเร็จความสมหวัง ซึ่งถ้าหากว่าบูชาต่อเงินต่อทองไว้ที่ร้านค้า ก็จะทำให้ลูกค้าเข้าร้านอย่างไม่ขาดสายเลย ซึ่งถ้าหากว่าจะไปติดต่องานหรือว่าทำกิจการใหญ่ ก็จะทำให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีอีกด้วยครับ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อราวกับปาฏิหาริย์เลยทีเดียวนะครับ ต่อเงินต่อทองนั้นถือเป็นวัตถุมงคลที่คู่ควรแก่การบูชาเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนั้นนะครับผมยังใช้ในเรื่องของการเสี่ยงโชค ไม่ว่าจะเป็นการเล่นหวย ลอตเตอรี่ รางวัล หรือว่าเรียงเบอร์ คนส่วนใหญ่นะครับก็จะนิยมบูชาต่อเงินต่อทอง เพราะว่าจะให้คุณในด้านนี้อีกด้วย ต่อเงินต่อทองนี้นะครับ ด้านหลังนั้นจะเป็นยันมหาสำเร็จและยันโภคทรัพย์ ซึ่งใช้มวลสารวานด้านโชคทรัพย์ร่ำรวยมากกว่า 108 ชนิด บรรจุมวลสารแบบเต็มองค์ เรียกได้ว่าเป็นต่อเงินต่อทองที่เน้นมวลสารที่ดีมากๆเลย ซึ่งถ้าหากว่าท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อบูชาต่อเงินต่อทองของร้านวรันทรเหล่านั้น สามารถคลิกเข้ามาที่ลิงก์ใต้คลิปเพื่อดูรายละเอียดและดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ครับ ถ้าหากว่าท่านมีข้อสงสัยก็สามารถที่จะติดต่อเราผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยนะครับ และท่านยังสามารถสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของเราได้อย่างง่ายดาย และก่อนจะจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าของร้านเรานะครับ สวัสดีครับ